สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมและนี่ก็คือรายการเมนูแม่นีย์วันนี้แม่บอกว่ามีเมนูที่จะมานำเสนอทุกคนนั่นก็คือกะเพราควายปลาทูทอดออมเล็ต let's go อะไรทุกอย่างมันคือเมนูเขาบอกว่าเป็นกะเพราควายกะเพราควายทุกคนรู้จักกะเพราควายไหมฮะ
ใช่แม่จะบอก
เนี่ยวันนี้อยู่กันสองคนมุงมิงปะเป็นแม่ลูกคู่รัก
ใช่ เขาตีกันกับพ่อมึง
<laughs>
ซื้อไก่มาตัวหนึ่งน่ะเถียงกันเขาอยากกินไปดูหนังเกาหลีกันใช่ไหมเห็นในฉากพระเอกนางเอกกินไก่แบบ
อืม อ๋อ
ฉีกทั้งตัวแล้ว
ไก่ต้มฉีก
ไก่ต้มแบบทั้งตัวทั้งขา
อืม
ทีนี้เขาก็ซื้อไก่บ้านมาตัวหนึ่งทีนี้แม่บอกแม่ไม่มีหม้อขนาดนั้นแม่ก็บอกว่าให้หั่นเป็นท่อนแล้วก็ค่อย
อ๋อแต่เขาอยากกินทั้งตัว
เขาอยากกินทั้งตัว
<laughs>
แม่บอกว่า ทำเองแต่ก็ทำสิอยากกินแต่ไม่ทำแต่พอแม่บอกทำอย่างนี้ไม่ได้จะต้องกินทั้งตัว
เออ เออ อ่า
ทั้งตัวก็ไม่ต้องกิน
เออ
ไม่ต้องทำฉันทำนี่
ไง ก็ตอนแรกจะได้เป็นคลิปรูปแต่แม่บอกว่าไม่ถ่ายละ
แล้วก็ตำน้ำจิ้มให้พร้อมนี่
เฮ้ยน่ากิน
เนี่ยเอาไก่เอาไก่
เอาใกล้
เอาไก่
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม
เนี่ยดูเปื่อยแล้วเขาก็อยากกินฉี่ของเขาแหละแต่มันเปื่อยแล้วไหนไหมนะ
เฮ้ยน่ากินอ่ะอ่ะมาวันนี้เราจะทำอันนี้ทุกคน
เห็นไหม แต่ละคนแต่ละที่น่ะเขาจะบอกว่ากะเพราปลาทูที่กับเกลือแล้ว
นี่อยากยูนิคอยากว่าฉันต้องแปลกอร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องแปลก
ไม่รู้
นี่คือแผน
เขาเรียกว่าใบอะไรวะ
อ้าวแล้วเฮ้ยชื่อแปลกจังเลยชื่อแปลกจังมันคือใบ
แม่ถามแม่ค้าเขาบอกไอ้ใบอย่างเงี้ยที่มันกินรสเผ็ดๆฉุนๆอะไรบอกว่าไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าใบกะเพราควายอีกเรียกอีกทีนึงก็ใบยี่หร่า
อ๋อ ใบยี่หร่า
เขาไว้ใส่พวกแกงป่าผัดเผ็ดปลาไหลอะไรพวกนั้นน่ะฉุนๆกว่ากัน
อ๋อ ผมจะได้กินกะเพราควายกะเพราปลาทูควายกะเพราควายปลาทูอะไรวะเนี่ย
แล้วทอดใช่ทอดปลาทู แล้วแต่จะเรียกเถอะแล้วเครื่องปรุงอ่ะปกติแม่จะเตรียมใช่ไหม
อ่า
มีอะไรซอสนั่นซอสนี่น้ำตาลผงชูรสผงปรุงรส
อ่า อ่า อ่า
ถ้วยแม่ทั้งบ้านแม่หายหมด
ทำไมอ่ะอ๋อรู้แล้ว
ทายว่าแม่ถ้วยแม่หายไปไหน
น่าจะกลายเป็นจานของน้องนกนะ <laughs> ถูกปะ
มีทุกที่ ถ้วยที่แม่เห็นเนี่ยเวลาแม่ทำกับข้าวอ่ะหายหมดถ้วยเล็กถ้วยน้ำจิ้ม
<laughs> ก็เขาไม่ได้ล้างใช่ไหม
ไม่ล้าง
อ๋อเหรอ
แล้วก็หาย
<laughs> หายด้วย
ช้อนก็หายพอหายแล้วก็โทษแม่แล้วก็ทะเลาะกันเพราะว่าของเขาอ่ะเขาทำแล้วเขาไม่เก็บแล้วแม่ก็ตามเก็บ
เออ โอ้โห
ก็ไม่ต้องใส่มัน
เดี๋ยวแม่ไปซื้อใหม่เออไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ใช่ ดึงเอา
เออดึงเอาไปเลยมีปลาทู
เอาสัก3ตัวเนอะลูกเนาะ
ปลาทูมีใบยี่หร่านะครับหรือเรียกง่ายๆว่ากะเพราควาย
เครื่อง ใบยี่หร่า แล้วก็เครื่องปรุงผัดกะเพราน่ะมีซอสน่ะซอสนี่ปกติทั่วไปเดี๋ยวเลยกระเทียม
อืม อ่า
พริกแห้งมันแหลกยากเอาพริกแห้งลงไปก่อน
พริกแห้งไปก่อน แรก
ไม่ต้องละเอียดลูกเอาแค่หยาบเอาที่มันแตกยากก่อน นะอันชิ้นใหญ่พอ
อ่า
ป้าเอาแค่แตกอ่ะ
อืม
ทีละเม็ดทีละเม็ดน่ะพอละ
อืม
อ๋อ
ทำไมไม่ใส่กระเทียมก่อน
ลืมเมื่อกี้
นี่ทุกคนได้แล้ว
เนี่ย
ว้าว เมื่อกี้คุยกับแม่ว่าผมจะให้แม่ กลับไปอยู่บ้านแม่ซะ5 วันอย่ากลับมาอีกเนี่ยผมพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรแม่
ผมไล่แม่ไปแล้ว คือตอนนี้พออยู่แล้วแบบว่าผมมันไม่ค่อยได้อยู่บ้านบ่อยแล้วนี่เทสบางอย่างมันเริ่มกลับมาเป็นบ้านแม่
บ้านแม่
บ้านคนแก่ๆทุกคนผมก็เลยยังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ผมก็เลยไล่กลับไปบ้านแม่ก่อน
เพราะบ้านแม่แหละบ้านแม่เสร็จแล้วเหลือแต่เก็บของ
เออ
เดี๋ยวจะพาทัวร์ว่าบ้าน
ทีนี้ผมก็เลยไล่แม่กลับไปเพื่อที่ผมจะเคลียร์ทุกอย่างใหม่ผมจะรื้อสวนใหม่ผมจะทำทุกอย่างผมจะขอ5 วันอะไรเงี้ยในการเคลียร์เก็บทุกอย่างอะไรที่ไม่จำเป็นผมทิ้งให้หมดทิ้งทิ้งทิ้งอะไรเงี้ยผมจะขอเวลาให้มันกลับมาเป็นบ้านที่แบบเหมือนตอนแรกๆที่เราอยู่จริงๆทุกคนลองย้อนกลับไปดูคลิปบ้านนะมันจะแบบมันจะโล่งมากอะไรเงี้ยของมันจะไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่เนี้ยผมจะพยายามเอาของที่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็น
มันไม่มีอะไรนะมันมีแต่ในครัว ในครัวเลยแหละ
ดูสวนข้างนอกไหมฝั่งนู้นอะไรกันเละหมดแบบเละตุ้มเป๊ะหมด
ฝั่งนู้นกัน
มันเละผมเลยจะรื้อใหม่ให้หมดเลยจะรื้อให้เกลี้ยงเลยค่ะดูแกตอนนี้ขนาดเนี้ย
รอให้ปลาทูเย็นเรามาแกะปลาทู
แกะ <laughs> ขอนี้ดิ เรามาแกะปลาทูแกเป็นใคร ฉันเป็นอนุต
ดู
นี่
แกะทั่วไปแหละแต่วิธีแกะเนี่ยแต่เคยได้ยินเขาว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่าให้บุ๊บบุ๊บตรงนี้ให้มันเนี่ยให้มันหล่อนก่อน
ต้องรอให้เย็นก่อนนะทุกคนไม่ใช่ร้อนแล้วมาทำเลย
ใช่
เราทิ้งไว้พักหนึ่ง
ไอ้ป้ามันจะให้เย็นจิ๊ดเลยมันก็จะไม่อร่อยเลย
เอาเหรอสันหลังแหวะอ๋อ โอ้เป็นวัวเนี่ย ขี้เกียจสันหลังแหวะ
เห็นไหม
สุภาษิตใหม่
เนี่ยมันก็หล่อนออกมาอย่างเงี้ย
โอ้ยเป็นเด็กไม่ดีกันล่อน
เนี่ยมันก็หลอกกลางงอกง่ายง่ายนี่ปั๊ว
อุ้ยออกง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยแล้วเขาเนี่ยกลางมันมีกลางอยู่ตรงนี้ด้าเอาออกนี่เห็นไหมสวยไหม
สวย
เนี่ย
ปลาทูเหรอ
แม่สิ
นั่นแหละ เดี๋ยวนี้เขาไม่ เดี๋ยวนี้เขาโหดอ่ะก็แกะประมาณนี้ ทุกคนผมขอเปิดที่ดูดควันนะเสียงมันจะดังหน่อย
ดูยัง
อายุ
ใช่
แล้วเขี่ยลงมา
เพราะว่ามันจะไหม้แล้ว
จริงปะเนี่ย เฮ้ย
ไม่ไฟแรงไป
อ่า
ต้องเล่นไฟแรงหน่อยนะ สุกแล้ว ว่าจะราดข้าวหรือว่าจะเป็นจานเปล่าๆ ฮะจะราดข้าวหรือจะ จะราดข้าวหรือจะเอาเป็นกับ
เอาละข้าวเลยปลาทูกะเพราควายทุกคนเวลาที่ไปสั่งป้าร้านอาหารก็ทำทางนี้ทุกคนป้าครับเอาปลาทูกะเพราควายอย่างงี้ป้าก็จะเอามาเสิร์ฟข้าวเหรอไม่เสิร์ฟส้นตีนให้มาแล้ววีน่ากินปลาโห ทำขายถ้าเกิดทำขายได้จานที่กี่บาทเนี่ย
โอ้ยปลาทูแพง
ต้องมีจานละแบบ
ตัวปลาทูเนี่ยตัวละ50 บาทนี่เมื่อกี้แกะกี่ตัว
3ตัว
ยังเหลืออยู่ครึ่งนึงถ้าตีซะตัวครึ่ง
ก็ ตัวครึ่งก็เมื่อกี้ตัว50 บาทก็ตัว75จะได้บวกไข่อีก
ไข่10 บาท
85บวกข้าวอีก10 บาท95รวมผักต่างๆนานาก็สัก 5 บาท
100ไป 100ไป
เนี่ยขั้นต่ำ100แต่ไปนี่คือไม่ได้กำไรเหี้ยอะไรเลย
อ่ะถ้าเขาขาย120ไง
ถ้าขายเนี่ยจานเนี้ย120เอาไปเพิ่มมูลค่าได้แต่ต้องดูว่าถ้าเกิดว่า แดกกะเพราธรรมดาแล้วอร่อยกว่า <laughs> ก็เท่านั้นนะทุกคน
ดูคนก็ไม่ไหวอยากขาย
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามันน่าขายได้แล้วมันอร่อยได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็น่าสนใจ
มันแตกต่างกับใบกะเพราไหมมันจะหอมกว่านะปะ
เนี่ยลองดู ไม่ชอบ ไม่หมายถึงว่าไม่ชอบใบยี่หร่าแต่โดย texture กับ texture ปลาทูกับกะเพราอะข้าวยี่หร่าไม่ชอบอะ
มันจะออกปลาไง โอ้ย
เรื่องรสชาติอะบอกโอเคแต่ว่า texture การเคี้ยวอะมันค่อนข้างแบบเหมือนเนื้อแบบกดปุ๊บปุ๊บหายไปเลยอะมันจะกินไม่สนุกเท่ากะเพราไก่กะเพราหมูแต่รสชาติใช้ได้
ได้ เพราะว่าพ่อชอบยี่หร่าอยู่แล้ว
อ๋อถ้าบูชอบยี่หร่ารู้ว่าได้
เพราะถ้าสาย
มันอยู่ที่ว่าป้าไม่ชอบไง
เพราะถ้าสายกินเนื้อเนี่ยกับยี่หร่าเนี่ยมันเข้ากัน
ป้ารู้ไหมกบปลาไหลอะไรพวกเนี้ย
เหรอ
มันเอาจัดจ้านไง
ไม่ไหวอะ
ได้ได้
มาแค่ขอบคุณครับ
แต่ว่าต้นทุนสูง
ใช่ต้นทุนมันสูงมากก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหากชอบคลิปแบบนี้อยากให้แม่ลองทำอะไรเมนูอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไป let's go.
กดติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ